สวัสดีครับ ผมช่างธีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัว Toshiba U840 ตัวนี้ของลูกค้าเขาเครื่องอืดช้านะครับ อยากจะให้เครื่องเร็วขึ้น ครับหลังจากที่เราถอดน็อตหมดแล้วเราก็ ค่อยๆแกะมัน ตรงขอบๆครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับตามขอบข้างหลังก็ค่อยๆไล่ มันก็จะหลุดแล้ว ทีนี้เราก็ถอดขั้วแบตมันออกครับ แล้วก็ ตัวนี้มี M2 อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นรุ่นเก่า ก็ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ขั้วแบต กลับเข้าไป เสร็จแล้ว แค่นี้เอง แล้วเราก็ ใส่น็อตกลับเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็ ลง Windows เครื่องก็จะ ทำงานเร็วกว่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ที่เป็น ฮาร์ดดิสก์จานหมุนเป็น Solid State ครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องรุ่นเก่าๆที่ไม่ค่อยเก่ามากครับ แล้วก็อยากจะ ให้เครื่องมันเร็วขึ้น ใช้งานใน Windows 10 แล้วเร็วขึ้น ไม่อืดไม่ช้า ก็ สามารถมาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าแบบนี้มาเป็น Solid State เป็น ฮาร์ดดิสก์ที่มันมีความเร็วสูงเพิ่มขึ้น ก็ได้ จะได้ใช้เครื่องต่อได้อีกยาวๆ ครับ ก็หลังจากที่เราใส่น็อตมันเสร็จนะครับ เราก็ลง Windows ก็จบแล้วครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวช่างธีก็ ขอตัว ปิดคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของตัว Toshiba ตัว อะไรนะ U840 อันนี้ก็แกะง่าย ครับผม งั้นก็ช่างธีขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ